ผมจะไม่ยอมให้คุณโดนเผาทั้งเป็นหาว่าเจ้าวิทยา
รับ ว้าจ๊ะเอ๋ ทำอะไรในถ้ำครับ
ลาก่อน
นอนหรือยังพี่รัก
เลเชลเลเชลเดี๋ยว
รับ
คุณเสียแรงเปล่านะ
รับจ้า
มีความคิดดีกว่านี้ไหม
บังเอิญผมมีซะด้วย
น่ารักจัง ทำอะไรในนั้นน่ะ
เอามาจากไหนอ่ะ
ร
เขาไงั
บ เงี้ยว
ผมกะว่าผมจะใช้มันไขกุญแจมือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าย
ไม่ออก
รับตกกล้องทำไม
แล้วจะเอายังไงอ่ะ
รับน่ารักจังเลยค่ะผมผ้านอนนะ
คุณคงไม่ชอบ
ว้าย ไหนดูสิดูสิดูสิ ดูสิดูสิดูสิ ดูสิมันขี้ดื้อขนาดไหนดื้อมากดื้อมาก หืม ใส่ปลอกคอใหม่แล้วรวมเชีย อันเก่าใส่ไม่ได้คอใหญ่เกิน ใส่ไม่ได้คอใหญ่เกินไหนดูพุงสิ ว้ายพุง กัดแต่เขานี่แหละลาบ นี่นี่นี่
แกทำอะไรลงไปอ่ะ
บอกแล้วเธอจะไม่ถูกเผา
ลาฟ
แบบนี้มันไม่ทรมาน
ลาฟ ลาฟจ๋า เอ๊ะ
เลวเอ้ย
บ๊ายบายสิบ๊ายบายกล้องก่อน
ฉันจะไม่ทำร้ายแก
บ๊ายบายอุ้ย อย่ากัดแบบนี้ดิบ๊ายบายไหนดูสิทำหน้าหล่อๆก่อนเร็ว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 
แกปืนก็หยิบแล้วก็ เอาปืนมา
สนุกไหม ไปแล้วครับดูสิ ไหนวันนี้ก่อนทำหน้าหล่อๆก่อนเร็ว ไหน ไปแล้วนะครับ
เป็นอะไรไหม
สวัสดีครับ